สวัสดีค่ะ อยู่กับพลอย หอวังนะคะ แล้วก็รายการ HIPKingdom นะคะ สังคมออนไลน์ Night Life อันดับหนึ่งของประเทศ และตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ร้าน Hugo Bar and Eatery นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยมางาน Hugo Bar and Eatery Present COQUETIER by World Class นั่นเอง บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นนะคะ จะ hip แค่ไหน จะสนุกแค่ไหนนะคะ ต้องตามพลอยมาค่ะ ไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับพี่เท็ดดี้นะคะ เป็นผู้จัดงาน Hugo Bar and Eatery นะคะ Present COQUETIER by World Class นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะว่าที่มาที่ไปของงานนี้คืออะไรคะ
วันนี้เนี่ย Hugo Bar Eatery เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการที่จะมาช่วยเราทำการ develop cocktail culture ในประเทศไทยขึ้นมา เพราะว่าเขามี World Class Bartender เข้ามาประจำการที่นี่แล้ว
หนูสงสัยอีกหนึ่งอย่างค่ะ Coquetier แปลว่าอะไรคะพี่
ว่า Coquetier เนี่ยมันจะเป็นรากศัพท์หรือที่มาที่ไปของคำว่า Cocktail
และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับคุณฟิลกับคุณวินนะคะ เป็น business partner นะคะของทางร้าน Hugo ค่ะ ถามเลยดีกว่าว่าไฮไลท์ของงานในวันนี้นี่คืออะไรคะ
เราได้เชิญ
Bartender ใช่ไหมคะ
บาร์เทนเดอร์มาทำ Cocktail
ค่ะ
คือคุณหนึ่ง รณภร แล้วก็มีคุณฝาเบียร์ที่เป็น Thailand Finalist
ค่ะ แล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วย
นะครับมา create Cocktail แล้วก็ทำให้ดูวันนี้
เจ๋งมาก ๆเลย
ครับ
อยากให้ทุกคนเชิญชวนนะคะ คนที่ดูอยู่ตอนนี้ว่าให้มาที่ร้าน Hugo ค่ะ
สาวสวยหนุ่มหล่อครับ
<laughs> โอ้โห
and ทุกอย่างอร่อยมากครับ
จบ
จบ
ง่ายๆ ขอบคุณนะคะ ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยจะต้องทำ Cocktail ให้กับ Celebrity ทั้ง 6 คน มีแนวคิดหรือแนวดีไซน์ออก Cocktail แบบนั้นนะยังไงบ้างคะ
เลือกจากสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้อะนะคะเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วก็ชอบทานอะไร ส่วนใหญ่ในสื่อโซเชียลก็จะบอกหลาย ๆ อย่างอะค่ะเกี่ยวกับตัวเขา
และ Cocktail ที่ดีนะคะ ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
Vodka bitter แล้วก็ any kind of spirit นะคะ แล้วก็ water เราก็ใส่ความตัวเองไปสัก 10
สัก10
ใช่ ใส่ความเป็นตัวเองของลูกค้าไปสัก 90
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับพี่หนึ่งนะคะ การดีไซน์แบบ Cocktail ต่างๆ เนี่ยเริ่มคิดยังไง
อย่างแรกเลยเราเลือกตามความคุ้นเคยก่อน เราก็ถามเขาก่อนเลยว่าเขาชอบสไตล์เครื่องดื่มแบบไหน
ค่ะ
รสชาติแบบไหนประมาณไหน
ค่ะ แล้วองค์ประกอบทั้งหมดนะคะในทำ Cocktail อันหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ผมมองว่าอยู่ที่balance และการนำเสนอ
balance ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอกถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างที่ได้แบบสูตรอันเนี้ยเป็นของตัวเอง
ก็รู้สึกดีใจมากเลยอะนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะได้ Cocktail ที่เป็นของตัวเราเอง
อ่า
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเลิศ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 แล้วตอนนี้นะคะอยู่กับอีกหนึ่งสาวนะคะนั่นก็คือพี่แพมนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นหนึ่งใน Celebrity ที่ได้ Cocktail เป็นของตัวเองดีใช่ไหม
ก็ดีใจค่ะ ปกติก็แบบชอบที่นี่บรรยากาศดีอาหารอร่อย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ก็รู้สึกดีมากครับ เป็นเกียรติเพราะว่าได้ข่าวว่า Mixology ที่นี่เก่งมากครับ
โอ้ที่สุดเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ คำตอบ
ผมมาดีใจมากที่ได้มาเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าจะมี
ค่ะ
Cocktail ให้ผมโดยเฉพาะนี่คือรีบมาเลยฮะรีบมาเลยครับครับผมขอบคุณมากครับ
happy รีบมาเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า Cocktail นี้เขาจะดูจากนิสัยบุคลิกเรา
ขอบคุณค่ะคุณพลอยค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจเพราะว่าวันนี้มี Cocktail แบบในแบบที่เราชอบ
ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือภาพความสนุกนะคะจาก Hugo Bar and Eatery Present COQUETIER by World Class นั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะติดตามภาพสนุกๆแบบนี้นะคะ ขอให้เข้าไปที่ hipkingdom.com ค่ะ หรือว่าเข้าไปทาง Facebook ก็ได้นะคะ facebook.com/hipkingdom นั่นเองค่ะ ที่สำคัญเรามี YouTube Channel นะคะ subscribe ไปเลยค่ะที่ Hipkingdom นั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของพลอยแล้วนะคะ ใครที่อยากจะฮิปไปมันที่ไหนนะคะ ต้องติดตามนะคะทางที่นี่เลยนะคะ Hipkingdom ค่ะ วันนี้พลอยต้องขอลาไปก่อน บาย